สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel mew nif นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาหมุน lucky spin กันเนาะก็คือแบบดอง lucky spin เอาไว้นานมากนะคะ ว่าจะหมุนก็ไม่ได้หมุนสักทีเนาะโอเคหาแป๊บหนึ่งนะดองนานเกินเนาะหาไม่เจอนะคะทุกคน ก็สูตรที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสูตรนี้เนาะก็คือเอาเข็มสีแดงนะคะ วางไว้ตรงกลางดาวคูณ 5 นั่นเองเนาะทุกคนก็มันเป็นสูตรที่เขาเคยเห็นมีคนแจกเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสูตรของใครแล้วเนาะก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มหมุนกันที่เพชร 10 ครั้งก่อนเนาะแล้วก็ต่อด้วย cash 1 ครั้งตามที่บอกไปนะคะทุกคนโอเคไปเลย อุ๊ย9แล้วทุกคน คือมาดีตอน 9 เนี่ยแหละนะคะ พอมันออกคูณ 20 แล้วแบบไม่กล้าใช้ cash ตอนสุดท้ายเลยอะรู้สึกแบบมันจะเกลือยังไงไม่รู้นะคะ โอเคก็ครบ 10 ครั้งแล้วเนาะ เดี๋ยวครั้งที่ 11 เราจะมาลองเป็น cash กันนะทุกคนโฮ้ยแบบ เปลืองวะเนี่ยรู้สึกเหมือนมีความเกลือ ไกลๆฮึบหุย my god ไม่เกลือว่ะทุกคน อุ๊ย โอ้โห คือแบบต้องไปลองแล้วนะทุกคนสูตรนี้ ส่วน cash จะเอาไปทำอะไรหรอ ก็ จะเก็บเอาไว้กาลเวลาโปโป้นะคะทุกคนจะลองสุ่มให้ได้กาชาแก้มแดงปากโป่งอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคน แล้วเราก็จะมาลองสุ่มด้วยกันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็จะใช้ cash ทำอย่างอื่นแทนเนาะ แต่ยังไงก็คือแบบเดือนหน้านะคะทุกคน อุ๊ย <laughs> my god 100 cash โอเคก็ฝาก ถ้าใครยังไม่ได้ add อวตารมานะคะ ก็ add กันมาได้เนาะ รหัสอวตารตามนี้นะคะ ให้รับ add ก็อย่าลืมเม้นเกตเนาะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย